สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอัปเดตมังงะเรื่องราชามังกรไล่ตามภรรยาในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ หัวหน้าแผนของท่านยังไม่สมานกันเลยนะขอรับ ไม่ใช่ปัญหา ข้าจะต้องคุ้มกันอู้หยางอย่างเคร่งครัด จะปล่อยให้พวกมันมารบกวนการฝึกของนางไม่ได้เด็ดขาด จู่ๆพฤติกรรมของพวกมันก็เปลี่ยนไปเสียดื้อๆ ดูท่าทางคล้ายกับว่าอู้หยางจะทำได้สำเร็จแล้ว ถ้าเช่นนั้นข้าก็โล่งใจได้สักที ไปกันเถอะ ลบร่องรอยทั้งหมดทิ้งซะ อย่าให้นางรู้ว่าข้ามาที่นี่ ขอรับ ดูเหมือนว่าหลินเอ๋อจะเข้าสู่ด่านหินการทะลุเขตแดนแล้วสินะ ยังเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าหลินเอ๋อจะทะลุได้ ฉันออกไปหาสมุนไพรวิญญาณแถวๆนี้มาทำเป็นยาติดตัวไว้สักหน่อยดีกว่า ตอนนี้กลิ่นตัวฉันเหม็นมาก คนรวยสั่งได้อย่างใจอย่างนายหลงเฉินคนนี้นี่ ทรัพย์สมบัติเยอะดีแท้ ถ้าฉันเอาไปขายคงได้เงินไม่น้อยเลยสินะ ลำธารนี้เย็นสบายดีจัง รู้สึกเหมือนมีมือที่ไร้ตัวตนคอยให้ฉันหนุนนอนอย่างสบายใจมากๆ ใครน่ะ เอานะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ ถ้าใครอยากอ่านเองนะคะ ก็สามารถมาอ่านได้ที่ Facebook เลยนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ